กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องพยากรณ์ของช่อง The Star 954 หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่24 24 พลังบวกนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษนะคะ ชาวราศีเมษคือท่านผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภา นะคะ หรือท่านที่ผูกดวงนะคะ วางดวงลัคนาแล้วอยู่ในราศีเมษลัคนาเมษนั่นเองนะคะ สามารถรับชมและรับฟังคลิปนี้ได้ นะคะ การอ่านดวง ของช่องหมอดาวเนี่ยนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยภาพรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างบางครั้งไม่ตรงเลย ก็มีเช่นกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นดวงแบบเฉพาะเจาะจงนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะสแกน QR Code หรือว่า LINE ID ที่หมอดาวขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ <coughs> เราจะมาเปิดดวงของชาวเมษกันนะคะ ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ ชาวเมษนะคะหรือผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า ในปี 2567 อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวเมษชาวราศีเมษบ้างนะคะ มาดูกันสิคะชาวเมษเป็นอย่างไร ชาวราศีเมษเป็นยังไงคะ นี่ดูสิคะ โอ้โห หน้าไพ่นี้ขึ้นมา นะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาสวยงามเลยนะคะ ชาวเมษใบแรกก็เป็นไพ่เหรียญเลยนะคะ ใบแรกก็เป็นเหรียญเลยนะ9เหรียญ นะคะ9เหรียญ8ดาบ 3ถ้วย ว้าว นะคะ Three of Cups The Chariot นะคะ โอ้โห คิงเหรียญ ชาวเมษปีนี้ โอ้โห 10 เหรียญ ถือว่าเป็นปีทองของคุณนะ เป็นปีที่ดีของคุณนะคะ ชาวเมษ โอ้ย นะคะ มีไพ่ดีๆ หลายใบเลย โอ้ย มีแต่แค่เรื่องของความกังวลเท่านั้นเองนะคะ ชาวเมษหรือว่าชาวราศีเมษในปี 2567 ถือว่าเป็นปีทองของคุณในเรื่องอะไรรู้ไหม ในเรื่องของการเงิน รัวๆหน่อยนะคะ เงินดีมากเลย จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าขึ้นมาโดดเด่นสักขนาดนี้นะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคุณเลยนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่เหรียญใหญ่ๆถึง 3 ใบนะคะ ความมั่งคั่งมาเป็นอันดับที่1นะคะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องการงานก่อนนะ การงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะลงทุนต่อยอดนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวเมษชาวราศีเมษนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่จะหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณนะ ในเรื่องของการทำงานนี่ดีมากนะคะ การงานการเงินคุณดีมากเลยชาวเมษ โอ้โห ไม่อยากจะพูดเยอะเลย เจ็บคอ <laughs> ดวงดีจนแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมาย เปิดมาก็ไพ่แบบว่าเหรียญนำมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการแสดงฝีมือนะคะ หรือในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ <coughs> นะคะ คนที่ทำงานนะคะ เกี่ยวทางด้านการติดต่อต่างประเทศ โดดเด่นมากๆนะ ผู้ที่ทำงานติดต่อต่างประเทศนะคะ เดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะ สายงานที่ดีที่โดดเด่นเนี่ย คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะ ติดต่อต่างประเทศนะคะ หรือคนที่ทำงานอยู่ในสายงานที่ เกี่ยวกับทางด้านการลงทุน นะคะ อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่อยู่ในสายตลาดเงินตลาดทุนต่างๆ การธนาคาร นะคะ คนที่อยู่ในแวดวงธนาคาร หรือแม้แต่คนที่อยู่ในแวดวงของ บริษัทตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆ หรือบริษัทใหญ่ๆ ที่มีทุนจดทะเบียนสูงๆ นะคะ ได้หมดเลยนะคะ คนที่อยู่ในสายงานสายอาชีพนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน สายตลาดเงินตลาดทุนตลาดหลักทรัพย์ ขายประกันในหน้าขายประกันแอร์สจวต นะคะ หรือในสายที่เกี่ยวกับทางด้านการขนส่งทั้งหมด transportation ทั้งหมดนะคะ หรือ การงานที่จะต้องติดต่อต่างประเทศหรือว่าเดินทางต่างประเทศบ่อยๆนะคะ หรือท่านที่กำลังรอข่าวดีเกี่ยวกับทางด้านการเดินทางนะคะ การทำงานในต่างถิ่นแดนไกล คุณจะได้รับโอกาสนั้น นะ ชาวราศีเมษ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือคนที่อยู่ในแวดวงราชการนะคะ คุณมีโอกาสได้ปรับตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานนะคะ คนที่อยู่ในสายงาน ราชการทั้งหมดนะคะ มีโอกาสที่ดีเข้ามา ผู้หลักผู้ใหญ่ หนุนนำนะคะ คนสนับสนุน นะคะ มีได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ นะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวราศีเมษ นะคะ ในทุกสายงานอาชีพเลยนะคะ รู้สึกว่ามีไพ่ดีๆเข้ามานะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องของความกังวลนะคะ คุณอาจจะมองว่าปีที่แล้วคุณก็มีความคาดหวังว่ามันจะดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ปังเท่าที่ควร นะคะ คุณอาจจะมีความกังวลอยู่นะคะ ความกังวลที่สืบเนื่องมาจากปีก่อนหน้าหรือว่าปีที่แล้วมีความกังวลมีความกลัวว่าปีนี้มันจะเป็นยังไงนะ ปีนี้สดใสค่ะ นะคะ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเมตตาส่งเสริมเราอยู่นะคะ ราศีเมษนะคะ มีความมั่นคง มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินเนี่ย จะไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ ซื้อที่ได้ นะคะ มีที่เป็นของตัวเองหรือบางคนเนี่ยคิดจะซื้อรถหรือว่าจะเปลี่ยนรถก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะซื้อรถเปลี่ยนรถได้ด้วยเช่นกัน บางคนซื้อในราคาที่แพงเลย นะคะ ซื้อเป็นแบบว่าประเภท Luxury ได้เลยนะชาวราศีเมษนะคะ หรือบางคนซื้อบ้านก็ได้ ปีนี้เป็นปีที่คุณอยากที่จะซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถได้ด้วยนะคะ ชาวเมษ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ คุณจะได้สมอย่างใจหวังเลยอะทุกอย่างเลยอะอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถคุณสามารถมีได้ภายในปีนี้นะ ชาวราศีเมษนะคะ ในเรื่องของการเงินนี่ถือว่าดี หยิบจับเงินแสนเงินล้านได้เลยอะนะคะ หรือว่าคนที่ลงทุนในขนาดใหญ่เนี่ย หยิบเป็น10ล้าน100ล้านก็ได้ นะคะ เพราะว่ามีทั้งคิงเหรียญมีทั้ง10เหรียญเนี่ยโอ้ยแล้วก็9เหรียญอีกนะคะ คือปีนี้คุณคิดในเรื่องของการเงินการลงทุนอย่างมาก นะคะ คิด ที่อยากที่จะ มีเงินมีทองหรือคิดที่จะทำอะไรให้ชีวิตมันมีความมั่นคงให้มันมีความ เป็นปึกแผ่นอะนะคะ ชาวเมษในปีนี้คุณจะมีการขยับขยายนะคะ ได้เป็นอย่างดี คิดจะทำอะไรได้อย่างนั้นเลย ได้อย่างใจหวัง นะคะ ชาวเมษ เหรียญใหญ่มาก นะคะ เหรียญใหญ่เหรียญดีมากเลย ในเรื่องของความรักนะ ชาวเมษชาวราศีเมษ ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ย คนโสด คุณมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ นะคะ หรือบางคนชาวเมษที่คบหากันมานานแล้ว คุณมีโอกาสได้แต่งงานได้ด้วย นะคะ คนที่เป็นคู่ครองคนรักคบหากันมาหลายปี นะคะ มีโอกาสที่จะแต่งการแต่งงานกันได้ด้วยในปีนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดคุณก็พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ เป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินดีนะคะ เป็นคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงทางการงานนะคะ เป็นผู้บริหารเป็น CEO ได้ด้วยนะคะ เป็นที่ปรึกษาบริษัทได้นะคะ หรืออยู่ในแวดวงราชการก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต นะคะ หรือจะเป็นทหารตำรวจได้ด้วยนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่ มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดี อาจจะผ่านการ แต่งงานมาแล้ว หรือว่ามีแฟนมาแล้วได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่ามีครอบครัวมาแล้วได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินดีมั่นคง หรือบางคนเจอชาวต่างชาติที่เกษียณได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลคุณได้ด้วยนะคะ ชาว ราศีเมษหรือว่าชาวลัคนาเมษที่เป็นคนโสดนะคะ คุณจะพบเจอ คนที่เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือบางท่านพบเจอรักต่างวัยก็ได้ ที่ต่างวัยกันมากๆนะคะ 7-10 ปีขึ้นไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะ เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีนะ เป็นปี ที่คุณจะเจออะไรหลายๆอย่าง หลายๆสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่า มีความแฮปปี้นะคะ รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณชาวเมษนะคะ <coughs> ส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้ว นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะไปเฉลิมฉลองนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศก็ได้ด้วยนะ มีโอกาสเฉลิมฉลองความรักกัน มีโอกาสที่จะมีความ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรัก หรือบางคนขยับขยายซื้อบ้านใหม่นะคะ บ้านหลังเก่านะ แล้วก็ซื้อบ้านหลังใหม่เพิ่มได้ด้วยนะ ชาวเมษนะคะ คุณมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะ ในคนที่มีความพร้อมแล้วในระดับหนึ่ง หรือมีครอบครัวมาแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะซื้อบ้านหลังที่2 หรือว่าหลังที่3ได้ด้วย นะคะ มีความ อุดมสมบูรณ์น่ะ มีความมั่งคั่งนะคะ จนที่แบบว่าคุณไปทำบุญทำทานอะไรได้ด้วยนะคะ มีความมั่งคั่งจนเป็นลักษณะที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านเงินกับคุณได้ด้วยนะ ชาวเมษนะคะ คุณก็เป็นคนใจดีนะคะ มีคนที่จะมาขอความช่วยเหลือ ทางด้านการเงินการทองคุณก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนใจดี ในขณะเดียวกันคุณก็จะทำบุญ เยอะด้วยในปีนี้ นะคะ คุณก็เป็นคนที่สายบุญอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญทำทานกันด้วยนะคะ กับคู่รักคู่ครองหรือภรรยาหรือว่าสามีนะคะ ออกทริปต่างประเทศหรือว่าออกทริปทำบุญต่างประเทศก็ได้ในประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีเมษถือว่าดีเลยนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของ โรคที่มาจากความเครียด นะคะ โรคที่มาจากการพักผ่อนน้อยนะ ความเครียดการพักผ่อนน้อยหรือเป็นโรคที่ เป็นลักษณะที่จะ ต้องดูแลตัวเอง โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม นะคะ 8 ดาบเนี่ยนะคะ โรคเครียด โรคที่มันมาจากพันธุกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ได้ด้วยเช่นกันก็ต้อง ขยันตรวจสุขภาพหรือดูแลในเรื่องของการกินการออกกำลังกายนะคะ คนไหนที่ รู้สึกว่าช่วงนี้ฉัน ดูอวบดูอวบอิ่มดูอ้วนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามี8ดาบเนี่ย 8ดาบมันก็นั่นแหละค่ะ โรคเสื่อมนะ โรคเสื่อมของทุกคนของมนุษย์นะคะ8ดาบ 9ดาบ 10ดาบเนี่ยนะคะ โรคที่มาจากความเครียดหรือว่าโรคที่มาจากทางด้านการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ หรือว่าโรคเสื่อม ที่มันย่อมเกิดขึ้นตามอายุอานามที่มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นะคะ แต่คุณก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะคะ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของคุณด้วยนะ ชาวเมษ ปีนี้ถือว่าเป็นปี ที่ดีของคุณถือว่าเป็นปีทอง ปีขยับขยาย ปีแห่งการเจริญเติบโต ปีแห่งความก้าวหน้าของคุณนะคะ ชาวเมษ ชาวราศีเมษ สีที่ดีของคุณในปีนี้นะ สีของความโชคลาภนะคะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยของคุณนะ สีเหลือง นะคะ สีเหลือง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีแดง นะคะ ชาวเมษ เป็นสีที่นำมาซึ่งความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ของคุณนะ ชาวเมษนะ มีสีเหลือง สีเขียวนะคะ นะ เหลืองเขียวแดงนะคะ เป็นสีที่ดีในปี 2567 หรือว่าปี 2024 นะคะ ถ้าคุณคิดว่าดวงนี้เป็นดวงของคุณก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ หรือกดแชร์ กดเซฟคลิปนี้ไว้นะคะ เอากลับมาฟังบ่อยๆก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ หมอดาวก็จะขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจอย่างมากในการที่จะทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ